สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับผม คลิปนี้จะเป็นแต้มล่างฮะในคลิปที่เจ็ดที่เขียนว่าแต้มล่างนั้นที่จริงมันเป็นสูตรแต้มนะฮะ แต่ผมดันลืมเปลี่ยน <coughs> โปรแกรมนะเปลี่ยนโปรแกรม แล้วโปรแกรมมันเป็นสิบหน่วยนะฮะแต่ลืมเปลี่ยนไปที่จุดที่มันเป็นแต้มนะฮะ แต่ตัวเลขเดียวกันนะฮะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ที่ทำให้เข้าใจผิดไปนะครับแล้วในคลิปนั้น เมื่อเช้านี้ผมไม่มีเสียงเลยนะตอนนี้ก็ยังแย่อยู่เนาะ ก็เลยใช้ เพลงเข้าไปประกอบแล้วเป็นภาพนิ่ง ก็ลองดูนะฮะ ครับเป็นภาพนิ่งก็ปรากฏว่า มันเพลงมัน เข้าใจว่าเพลงคงมีลิขสิทธิ์นะฮะ YouTube เขาก็เลย เราปรับเป็นว่าไป หารายได้นั้น YouTube ก็บอกว่าใช้ไม่ได้นะคลิปนี้ทำไปแล้วไม่มีรายได้นะฮะ ก็เลยปล่อยไปผมก็เลยทำใหม่นะฮะ ชุดที่ว่าแต้มนะฮะซึ่ง ที่จริงมันเป็นสูตรแต้มจริงๆแหละครับแต่ผมลืมปรับเปลี่ยนในโปรแกรมนะฮะ ให้ไปอยู่ที่แต้มมันเลยกลายเป็น หลักสิบหลักหน่วยไปนะฮะ ตอนนี้ก็เอามาแต้มก็เลขเดิมนะฮะเดี๋ยวให้สังเกตดูนะครับ ก็อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนปุ่ม ปรับเปลี่ยนปุ่มในโปรแกรมมาเป็นแต้มแล้วนะครับ ก็ เออในคลิปก่อนนั้นนะฮะ ผมไม่สังเกตว่ากล้องเนี่ยฮะที่ถือในกล้องมันเอียงคือโทรศัพท์เนี่ยมันหมุนได้ใช่ไหม มันหมุนได้พอดีไม่ทันสังเกตว่ากล้องมันเอียงไปก็ทำไปแล้วก็เลยภาพออกไปเอียงๆนะครับ ท่านก็อาจจะดูลำบากหน่อยฮะแต่ถ้าท่าน ปรับปรับโทรศัพท์ของท่านให้เอียงตามแล้วไปวางไปวางไว้ท่านก็จะดูได้นะครับ ก็แก้ปัญหาเองขอบคุณที่แก้ปัญหานะฮะเพราะว่ามันเรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะไปแก้ แก้ไขเพราะแก้ก็ต้องทำใหม่ทั้งวิดีโอทั้งชุดนะฮะ ตอนนี้ให้มาดูใหม่เรื่องแต้มนะครับ ส่วนตัวดับนะฮะ ตัวดับ ตัวมาไม่ครบนั้นก็คงไม่ทำให้ใหม่นะตรงนี้เราจะมาพูดเรื่องแต้มขอให้เปรียบเทียบกับคลิปเมื่อกี้นะฮะที่มีเสียงเพลง คลิปนี้จะไม่มีนะเพราะว่า ลงเสียงเพลงไปแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์นะครับ YouTube เขาก็ ให้ทำเป็นหารายได้ไม่ได้นะครับ โอเคนะฮะให้ดูใหม่นะเรื่องแต้มนะครับแต้มก็คือผลบวก ของเลข หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ให้ดูในงวดหนึ่งร้อยสิบหกนะ ใหม่ดูเลขมันเหมือนกันนะครับตอนนี้ปรับปรับปุ่มปรับปุ่มเปลี่ยนเป็นแต้มแล้วนะครับ นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นปุ่มสิบหน่วยไปมันจะมีเลขเก้ากับเลขเจ็ดใช่ไหม อันนี้ก็คือแต้มเจ็ดเก้าก็คือแต้มหกนะ ดูสีแดงนะครับ <coughs> เอ่อถูกแต้มชุดนี้ก็เดินดีนะฮะเดินดี นะครับ มันผิดอยู่งวดนึงฮะงวดที่ออก ที่หนึ่งแต้มนะฮะหนึ่งแต้มออกงวดก่อนแล้วนะฮะที่ออกอะไรนะ ก่อนหกก่อนก่อนที่ออกสี่ศูนย์สี่นะฮะ ครับเดี๋ยวมันไปดูนะฮะ <coughs> ค่อยเลื่อนให้ดูนะฮะ <coughs> ขอโทษเสียงยังไม่มีนะฮะเสียง แค่ มันโดนฝนนิดหน่อยฮะ งวดร้อยยี่สิบสองก็หกแต้มนะศูนย์ก็หกดูเลขหกร้อยยี่สิบสาม ก็สามแต้มนะครับเก้าก็สี่ ครับ ร้อยยี่สิบสี่นะฮะร้อยยี่สิบสี่ก็เจ็ดแต้มเก้าแปดนะ ร้อยยี่สิบห้าสี่แต้ม ถ้าเป็นแต้มเลขคู่นะฮะเช่นศูนย์ สอง สี่ หกเนี่ยมันจะมีเลขคู่จับกันเองเลขคี่จับกันเองนะครับ ยกตัวอย่างอย่างงวดร้อยยี่สิบสองนะนะฮะแต้มหกนั่นก็คือเลขคู่จับเลขคู่นะเป็นเลขแต้มคู่นะครับถ้าแต้มคี่นี่ก็จะเป็นเลขคี่จับกับเลขคู่นะครับ อย่างงวดร้อยยี่สิบหกก็เป็นแต้มคู่นะฮะแต้มสี่ สอง สองนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นแต้ม คู่อีกเช่นกันนะฮะหกแต้มนะครับ แต่ละแต้มแต่ละตัวมันจะทำได้สิบชุดนะฮะ อันนี้ก็แต้มคู่นะครับ งวดร้อยยี่สิบเก้านะครับแปดสามเป็นแต้มคี่แต้มหนึ่งนะฮะ ร้อยสามสิบก็เป็นเลขคี่กับเลขคี่ก็เป็นแต้มคู่นะแต้มแปด ร้อยสามสิบเอ็ดเลขคี่กับเลขคู่ก็เป็นแต้มคี่แต้มหนึ่ง แต้มคี่ก็จะมีแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มเก้านะ แต้มคู่ก็จะมีเลขศูนย์เลขสองเลขสี่เลขหกเลขแปดนะครับอย่างงวดร้อยสามสิบสองเนี่ยเป็นแต้มคู่นะ เลขคู่จับกันเองนะครับ ร้อยสามสิบสาม หลุดหลุดหลุด ทำอะไรไม่สะดวกเพราะว่า มันใช้อีกมือจับโทรศัพท์นะ ร้อยสามสิบสามเป็นแต้มคี่นะเลขคู่กับเลขคี่นะครับแต้มเจ็ด ร้อยสามสิบสี่แต้มคี่แต้มคู่นะครับเลขคี่กับเลขคี่จับกันเอง ร้อยสามสิบห้าก็แต้มคู่นะครับมาเลขคี่กับเลขคี่ ร้อยสามสิบหกนี่ที่ว่าผิดนะฮะที่ว่าหนึ่งแต้มนะฮะ หนึ่งแต้มนะครับหลุดไปอยู่ตัวสุดท้ายชุดสุดท้ายนะครับ ร้อยสามสิบเจ็ดงวดที่แล้วถูกนะฮะแต้มสี่ งวดร้อยสามสิบแปดแต้มมีแปดตัวนะฮะ แปดตัวก็จะมีเลขคี่จะห้าตัวเลขคู่จะสองตัวนะฮะ เลขคู่ที่เหลือก็คือแต้มสองกับแต้มสี่แต้มแต้มแปดสองสี่แปด แต้มสองจะมีเลขอะไรบ้างฮะแต้มสองก็คือศูนย์สองสองศูนย์นะหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามเก้าเก้าสาม นะครับ สี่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 แปดแปดสี่นะครับ แล้วก็ห้า แต้มสองห้าเจ็ดเจ็ดห้าไงฮะ แต้มสี่ก็จะมีอะไร ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ สองสอง หนึ่งสามสามหนึ่งอะไรพวกนี้นะฮะก็คงเข้าใจนะครับ ก็จะเหลือแต้มอยู่แปดตัวงวดนี้นะครับ ก็น่าจะเอาอยู่นะ ครับเราก็ไปทำจับคู่สิบหน่วยแล้วก็ใช้แต้มนี้ตัดแต้มศูนย์แต้มแต้มหกก็ทิ้งไปนะครับ โอเคนะครับอันนี้แต้มที่ทำไปเมื่อเช้านี้ที่มีเพลงประกอบนะฮะ เอ่อก็คือเป็นสูตรแต้มนะครับแต่ผมลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน ในโปรแกรมเป็นเป็นแต้มนะฮะมันดันอยู่ใน ในสิบหน่วยนะครับมันเป็นสิบหน่วยแต้มก็คือแต้มสิบหน่วย แต่ไม่ได้เปลี่ยนโปรแกรมไปที่แต้มนะครับมันก็เลยกลายเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยไปนะครับ ก็มันเป็นเลขเดียวกันนะให้สังเกตดูได้ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะที่กดติดตามนะครับ กดติดตามกด กดเก็บ กดกระดิ่ง โอเคนะครับอันนี้แต้มล่างนะครับ ที่จะออกงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม